หอบครอบครัวใช้ชีวิตกลางป่า หายหน้าจากจอไร้ข่าวหาไม่เจอ บ้านบนเขาไก่มีสุข ลาช่องสามหอบครอบครัวใช้ชีวิตกลางป่า เรียกได้ว่าขยายความใหญ่และความสุขขึ้น เรื่อยๆสำหรับอาณาจักรบ้านไร่ของไก่มีสุขที่หันไปใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับสามีคิม พงศกรคุณดินกชัยพัฒน์และลูกสาวน้องนามรูปแบบสุดอบอุ่นที่ไร่แจ้งมีสุข หรือมีสุขแลนด์มีสุขแลนด์ บ้านไร่สไตล์ลอฟต์หลังใหญ่ที่จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งอากาศดีแทบตลอดทั้งปีและตอนนี้ร้านกาแฟที่ไก่มีสุขตั้งใจสร้างก็ เป็นรูปเป็นร่างใกล้ความจริงที่จะได้เปิดต้อนรับแฟนๆแล้ว มีแต่คนถามพิกัดเพราะอยากไปอุดหนุนกันใหญ่เปิดเมื่อไหร่ คนแน่นร้านแน่นอนสำหรับร้านกาแฟสวยท่ามกลางวิวธรรมชาติ อยู่กลางหุบเขาต้นไม้สีเขียวที่ตอนนี้กำลังตกแต่งอยู่ นี่แค่เห็นบางส่วนของมีสุขแลนด์ใครๆ ก็ต้องอิจฉาชีวิตธรรมดาแต่ว่าดูมีความสุขมากแบบไก่ มีสุขนี่แหละชีวิตในฝัน ของใครหลายๆ คนห่างหายจากงานในวงการไปหลายปีแล้วสำหรับบอดีตผู้ประกาศข่าวสาวไก่ มีสุขคุณดินกชัยพัฒน์ ที่ปัจจุบันไปใช้ชีวิตเรียบง่ายกับครอบครัวที่ต่างจังหวัดแต่ก็ยังคงอัปเดตชีวิตปัจจุบันนอให้แฟนๆได้หายคิดถึง ล่าสุดก็มีเรื่องราวดีๆที่ทำใน ห่อแฟนอนอชื่นใจไปด้วยเมื่อไก่มีสุข และครอบครัวถวายที่ดินเกือบ ยี่สิบ ไร่เพื่อ สร้างที่พำนักสงฆ์แด่พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติติชอบ โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพบรรยากาศของที่ดินที่จะถวาย และเขียนข้อความว่าพื้นที่เกือบ ยี่สิบ ไร่ของมีสุขแลนนอมีสุขแลนที่ดินเป็นรูปตัวแอลข้าพระเจ้า นางสาวมีสุขแจ้งมีสุข และครอบครัว ประกอบด้วยพ่อทวีแม่มุกอดาสามีคุณคิมอลูกสาวนางรูปพิชัยสะพ้ย หลานสาวพอดีและพลอยพัดน้องสาวเคยขอตั้งจิตอันบริสุทธิ์ถวายที่ดินปลูกอต้นไม้พันไม้ และ จัดแลนสเคปเพื่อสร้างที่พำนักสงฆ์แด่พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทั้งนี้รวมถึงหลวงปู่คลาดท่านเจ้าคุณ เมธีวชิโรดม และพระป่าสายหลวงปู่มั่นหลวงตามหาบัวได้จำวัดณที่แห่งนี้ เพื่อนำพาให้เหล่าอุบาสก อุบาสิกาผู้มีใจปฏิบัติได้มาฟังธรรม และปฏิบัติ โดยทั่วกันนับแต่บัดนี้เป็นต้นไปบันทึก ยี่สิบสองจุดศูนย์แปด หกสิบหก มีสุขแลนด์ ถวายที่ดินเพื่อเป็นสถานที่สเปายาที่ดินส่วนแอลตั้งทั้งหมด โดยมีเพื่อนๆทั้งคนในวงการและนอกวงการ ตลอดจนแฟนๆที่ทราบข่าวต่างกดไลค์และคอมเมนต์ ร่วมอนุโมทนาบุญใหญ่ครั้งนี้นับร้อยข้อความเลยทีเดียว